มันมีอาการอะไรเข้า
มัน
เข้าเข้าออกออก
เข้าออกคล้าย
วันนี้จะได้รู้แน่ชัดใช่ไหม
อยากรู้
เออเอาเอาเอา
ศรัทธาในการนะครับ
ศรัทธาตัวผมทำบุญหรือจะ
ทำบุญครับ
อ่ะ
พอดีเสร็จก็จะไปทำบุญ
ตอนที่ว่าจะถามว่ามหาชัยอยู่ไหนนะ
มหาชัยเขาไปทำทำอ่านั่นแก
หลับตาจะฝืนเข้าใจไหมหลับตานะฝืนสมาธิอย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืนหลับตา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 อีติปีโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังโนนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาโตมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะภุสะพุทธังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังสินะพระเจ้าขอเปิดทางนี้อะไรก็ดีอยู่ในใจขอลงมานะผมจงมาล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 งมาจับร่างลงมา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 ให้สุดลงมาลงมาจริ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 งลงมาลงมาลงมาคุยกันลงมามาถึงสำนักแล้วลงมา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 กูบริจริงบริจริงบริจริงลงมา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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลกเลอานะยันโตอานะยันโตไปลงมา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 ลงเออลงมาลงมาลงมาออกไม้ออกมือมาออกไม้ออกมือมาออกไม้มาลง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 มาเออลงมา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 ออกมือมาออกมาลงมาลงมากูบริจริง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 ลงมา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 ลงบริจริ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 งลงมาลงมาลงมาบริจริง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 ลงมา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 ลงบริจริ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 งลงมาลงมาลงมาบริจริงบริจริงบริจริงนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกเลลงมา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 ลงบริจริงบริจริงลงมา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 เออลงมาลงมาลงมาให้สุดลงมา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 บริจริงบริจริงบริจริงลงมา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  ลงมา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 เออลงมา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 จับให้ได้ลงมาลงมาออกมือมาออกไม้มาออกมือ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 มาเออออกมือมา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 กูบริจออกมือมากูบริจบริจบริออกมือมาเอาเอาให้รู้วันนี้กูบริจบริบริบริออกมือมาออกไม้มาออกมือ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 มาออกไม้มาออกมือออกไม้มากูบริจบริจบริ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 กูบริจบริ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 เอาจะได้รู้ในภพนี้กูบริจบริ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 กูบริไม่งั้นร่างตายตามไม่หลับไม่รู้ว่าสายญานคืออะไรว่ามากูบริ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 ลงมากูบริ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 เอาลงมาลงมาเออเอาเอาเอาแสดงมากูบริกูบริกูบริเออเอาเอาเอาโอ้โหกูบริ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 เออลงให้ สดกุบาริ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 เหมือนว่าพิฆเนศหรือเปล่าเนี่ยกุบาริกุบาริใช่ไหมกุบาริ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 เอาลงมาลงมาลงออกไม้ออกมือออกปากมาเอากันให้สุดกุบาริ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 เร็วกูเหนื่อยนะกุบาริกุบาริเออเอาเอากุบาริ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติตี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 ก็เลยเลยอนะยันโตลดให้สุดกุบาริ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 เออเอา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 ออกมา เอามากุบาริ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  กุบาริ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  กุบาริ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 เอามาให้สุดเลยเอามาให้เต็มเต็มเลยกุบาริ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 เออเอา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  เอาเอาเอาเฮ้ยใครแปลสายยาดูว่านี่มันนี่ประเภทประเภทอะไรเนี่ยกุบาริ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 เป็นเทพสงครามหรือเปล่าหรือเป็นครุฑกุบาริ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 หรือเป็นครุฑกุบาริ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 เป็นครุฑหรือเปล่ากุบาริกุบาริกุบาริ กุบาริพญาครุฑหรือเปล่าลงไหมสดลงไหมเต็มกุบาริกุบาริกุบาริมันจีบวะกุบาริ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  กุบาริเอาว่ามาเอามาให้เต็มเลยมือไล่กับฝืนเอาลงมาลงมากุบาริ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 เอาเอาเอาออกมือมา เอาเร็วกุบาริมาจากอุบลเลยนะมึงกุบาริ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 เอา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 แต่คุดก็คุดเอามาเอาเปลี่ยนคุดมากุบาริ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 เอาออกมือมากุบาริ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 เอาออกไม้หมดออกหมด กุบาริกุบาริก็เป็นคุดก็ออกปีกมาออกไม้มาออกมือมา กุบาริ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 เออเอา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 แค่นั้นแหละกุบาริกุบาริกุบาริกบินแปลกๆกุบาริกุบาริเอาเอาเอาเออเอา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  ใช่ไหม ใช่เสียนพุทธหรือเปล่าไอ้ใช่พุทธหรือเปล่า ใช่นะเออเอาได้รู้สักทีนะใครมาจากอุบลมาเพื่อนกันกุบาริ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 เออเอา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  รอเดี๋ยวจะครอบเสียงให้กุบาริกุบาริกุบาริเอาออกมือมา กุบาริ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 เออเอาให้สุดเออเอาสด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 ลงให้สด ลงมากุบาริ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 เอารู้แล้วนะกุบาริกุบาริลงมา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 ให้สุดกุบาริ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 เออเอาเอากุบาริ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 เต็มแล้วกุบาริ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  เออเอากุบาริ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 โอบาลาลาบาดกาบาดกาบาดยากุปะกาบาดยากุตะกาบาดกาบาดกาบาดกุตะกาบาดกาบาดยากุตะกาบาดกาบาดกาบากุตะกาบาดกาบาดกุตะกาบาดกาบาดกาบาดกุตะกาบาดกาบาดเอาปกปักรักษาร่างนี้ไว้นะวันนี้รู้สายญาณนะเป็นองค์พญาครุฑนะเออครอบให้แล้วนะ เอาไม่เสียแรงนะที่กลับนะที่ขับรถมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะเอาจะลำจะอะไรก็นะ เข้าใจนะวันนี้รู้สายญาณแล้วนะเออเอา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  เอาตายตาหลับ จบ เรียบร้อยทีเดียว
รู้แล้ว
เข้าใจนะ
ครับ
คุ้มเปล่า ได้บูชาไหมที่บ้าน
ไม่ได้บูชาแต่แต่ว่าแต่มันเข้าเข้าออกออกจิตเราจิตเราไม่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 สม่ำเสมอ
ไม่รู้ดิ แล้วตอนนี้รู้แล้วนะ ก็ตามนั้น เออ เอามาห้อยคอก็ได้
โอเค มันจะสว่างไม่สว่างไม่ดีนานแล้วนะผมสามสี่ปีแล้ว
แล้วก็ โอ้เริ่มสว่างแล้ว
แต่มันมัน
เดี๋ยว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 จี้ตัด
มันสับไปสับมาเราจิตเราจะสับสนอยู่เรื่อย ฝันเลขก็แม่นแม่น
ก็ลองไปเอาก็ก็ลองไปเอาพญาครุฑมาบูชาดูจะได้ฟังก็บูชาบ่อยๆพญาครุฑก็บูชาพวกถั่ว
ฝันเป็นตัว ไม่อยาก
พวกถั่วพวกอะไรที่นกกินน่ะ เออนกอ่ะรู้ป่ะไปหามานะโอเคป่ะ
โอเค
ไปดูคลิปตัวเองแล้วกันนะมาคนเดียวเหรอ
มาสี่คนนะครับ
แล้วมาจากไหนไม่ไปไหนให้รู้มา
เอ่อมา ไปไปไปซ่อมบันไดบันไดรถอยู่
ไปเดี๋ยวไปดูในไลฟ์สดย้อนหลังนะ
ยังไม่ต้องออก ครับแล้วจะ
โอเคไหม
ออกจากนี่ก็ไปสุพรรณไปทอดกฐิน
เออโชคดีนะรู้เรื่องนะไปโชคดีต่อไป
น้องชายอยู่
พี่จี้ตัดนะ
อืม